สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันนี้ สำหรับวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคม 2566 นะครับ เผลอแป๊บเดียวก็เริ่มที่จะเข้าสู่กลางเดือนตุลาคมแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะสิ้นปีแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสถานการณ์สภาพดินฟ้าอากาศกันต่อนะครับโดยดูล่วงหน้าไปประมาณ10 วันข้างหน้า ตอนนี้เข้าใจว่าหลายๆท่านน่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของปรากฏการณ์เอลนีโญแล้วในปีนี้เพราะว่าหลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับในขณะเดียวกันก็พื้นที่ที่แล้งที่แจ้งเตือนในส่วนของภัยแล้งตอนนี้ก็มีฝนตกเข้ามาเกือบหมดแล้ว สำหรับโซนไหนที่น้ำยังไม่พอช่วยแจ้งเข้ามาในขณะเดียวกันโซนไหนที่น้ำท่วมก็แจ้งเข้ามานะครับจะได้ แลกเปลี่ยนกันครับมีฝนหรือไม่มีฝนหนาวหรือยังนะครับในโซนอีสานตอนนี้ถ้าดูจากในส่วนของ ลักษณะลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยวันนี้ในช่วงเช้าๆนะครับก็จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวเนี่ยพัดมาทำให้ ในตอนเช้าหรือดึกๆเนี่ยอากาศเริ่มที่จะเย็นลงแล้วในขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็ยังคงมีฝนอยู่นะครับ เมื่อดูในส่วนของลักษณะแผนที่อากาศวันนี้นะครับจะเห็นว่า มวลอากาศเย็นนะครับหรือว่าความกดอากาศสูงได้ไล่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่เป็น ร่องมรสุมพาดเข้าหากันเนี่ยให้เลื่อนลงมาด้านล่างของประเทศแล้วทำให้ช่วงนี้ตอนบนของประเทศ ฝนเริ่มจะลดลงมากขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีน้ำที่ไหลเข้ามาเติมเขื่อนเรื่อยๆนะครับส่งผลทำให้ น้ำท่วมโดยไม่รู้ตัวอยู่นะครับช่วงนี้ว่าฝนไม่ตกทำไมน้ำท่วมนะครับก็เป็น ผลเนื่องจากฝนตกสะสมมาหลายวันในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้มีน้ำ ไหลเข้าเขื่อนเยอะแล้วก็เขื่อนจำเป็นต้องมีการระบายน้ำออกจากเขื่อนเพื่อที่จะ ให้เขื่อนอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับน้ำหลายพื้นที่เกินความจุของเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ พี่น้องส่วนกาฬสินธุ์เป็นยังไงบ้างนะครับน้ำลดหรือยัง กาฬสินธุ์ยโสธรอุบลราชธานี สกลนครนครพนมบึงกาฬ อุดรธานีหนองบัวลำพู ลำปางเชียงใหม่สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์นะครับแจ้งข่าวมาได้นะครับสถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างช่วงนี้น้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมไหมครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแนวโน้มฝนนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าฝนมันหมดหรือยังครับตอนนี้มันหนาวเริ่มมาแล้วเนี่ย แล้วมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อีกไหมนะครับ จะได้เตรียมรับมือได้ถูกนะครับในช่วงปลายฝนต้นหนาวแต่ภาพรวมดูจากแผนที่ทางอากาศตอนนี้จะเห็นนะว่าฝนหนาวเนี่ยลงมาไล่ฝนลงไปเกือบหมดนะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่หนาวเลยสักทีเดียวนะครับในสัปดาห์หน้าจะเริ่มมีฝนกลับมาบ้างนะครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่น่าจะเคลื่อนตัวเข้ามานะครับส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการคาดการณ์นะครับฝนในช่วง10วันข้างหน้านะครับจะได้ดูว่าช่วงนี้ฝนหมดหรือยังนะครับ โดยใช้ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป แล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำเป็นโมเดลนะครับ ถ้าวันนี้วันที่ 12 นะครับ วันที่ 12 ในภาคอีสานนี่น่าจะมีแดดจ้านะครับ ฝนเริ่มที่จะลดลง แล้วก็ลมที่พัดมาท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ เป็นลมมรสุมขออภัยนะลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่พัดมาเนี่ยนะครับ ในขณะเดียวกันลมตะวันออกเฉียงใต้ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นลมฝนก็เริ่มที่จะม้วนลงมาด้านภาคใต้มากขึ้นนะครับ ก็เป็นสัญญาณว่าเริ่มจะมีอากาศเย็นขึ้นในขณะเดียวกัน ก็ยังมีโอกาสจะเกิดฝนอยู่ในโซนทางด้านภาคตะวันออกภาคกลาง รวมทั้งภาคใต้ และก็ภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับ รวมทั้งอีสานตอนล่างนี่คือวันที่ 12 นะครับ พอวันที่ 13 ก็ นี่นะครับก็ยังเป็นลมตัวนี้อยู่ แล้วก็จับตาตรงนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามนะครับ ที่กำลัง อาจจะเคลื่อนตัวเข้ามาส่งผลให้ประเทศไทยมีเริ่มมีฝนมากขึ้นอีกรอบนะครับนี่วันที่ 13 ฝนก็ยังกระจายอยู่จุดเดิมนะภาคใต้ภาคตะวันออกอีสานตอนล่าง แล้วก็ ภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับ ในวันที่ 13 ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่ทางด้านตอนล่างของประเทศนะครับ นี่คือโมเดลวันที่ 13 พอวันที่ 14 จะเริ่ม มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวสีแดงๆนี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่ประเทศเวียดนามนะครับ เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็ ตอนนี้เข้ามาประมาณวันที่ 14 นี่นะครับ เข้ามาในโซนของ แถวเวียดนาม แล้วก็น่าจะครอบคลุมลาว ส่งผลทำให้เริ่มที่จะมีฝนกลับมาบ้างแล้วนะครับ 12 13 นี่ฝนน้อย 14 นี่ ฝนจะเริ่มกลับมาในขณะเดียวกันโซนตะวันออกโซนกลาง ภาคเหนือด้านตะวันตกก็ยังคงมีฝนนะครับ แล้วก็อีสานก็เริ่มที่จะ มีแนวโน้มมีฝนกลับมาได้อีกนะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 พอวันที่ 15 นี่นะครับ ลมเริ่มมีความแปรปรวนนะมีลมด้านบนขึ้นมา แล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอดในขณะเดียวกันมีหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะครับ ตัวหย่อมตัว L อีกตัวหนึ่งซึ่ง อยู่แถวเวียดนามก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาทำให้วันที่ 15 จะเริ่มมี ฝนกลับมาได้อีกนะครับ ในหลาย ๆ พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้นะครับ อีสานก็จะเน้นทางด้านอีสานทางด้านตะวันออก ในขณะเดียวกันอีสานตอนกลางก็จะเริ่มมีฝนกลับมาได้อีกนะครับ ในช่วงวันที่ 15 นะครับ นี่คือโมเดลวันที่ 15 พอวันที่ 16 นะครับ ก็ ฝนก็จะวนกลับมาดูลักษณะความแปรปรวนของลมนะครับท่านผู้ชมวันที่ 15 มีลมสอดขึ้นมาจากด้านบนนะครับทำให้เกิดแนวประทะของลมทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศพอสมควร พอวันที่ 16เนี่ยฝนก็ยังกระจายอยู่นี่นะครับ มีหย่อมความกดอากาศต่ำแถวเวียดนามเริ่มจะเคลื่อนเข้ามา ภาคอีสานด้านใต้อีสานตะวันออก ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งภาคใต้ฝนเยอะนะครับ วันที่ 16 นะครับ ดูจากโมเดลของปริมาณฝนวันที่ 16 นะครับ พอวันที่ 17 นี่นะครับ จะเห็นนะครับว่าหย่อมตัว L นี่ก่อตัวที่เวียดนามเนี่ยเข้ามาแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะเคลื่อนเข้ามาส่งผลให้ช่วงนั้นประเทศไทยมีฝนมากขึ้นนะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับ วันที่ 17 ตุลาเริ่มที่จะกลับมามีฝนเยอะนะครับ ภาคอีสานนะครับอีสานตั้งแต่ตอนกลางลงมาถึงตอนล่าง ภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน รวมทั้งในส่วนของภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ยังคงมีฝนตกต่อนะครับภาคใต้นี่หนักแล้วก็มีหย่อมตัว L อยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่แถวอ่าวไทยรูปตัวกอนี่นะครับที่จะทำให้ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลาง มีฝนตกหนักมากขึ้นนะครับในช่วงวันที่ 17 พอวันที่ 18ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับหย่อมความกดอากาศต่ำเลื่อนเข้ามานะครับเข้ามาครอบคลุมประเทศไทยแล้วส่งผลทำให้เกิดเป็นร่องมรสุมพาดผ่านนะวันที่ 18 นี่ถือว่าฝนกลับมานะท่านผู้ชมฝนไม่ได้หมดนะครับ วันที่ 18 ตุลา 17 18 ฝนเริ่มที่จะครอบคลุมในส่วนของหลายๆพื้นที่เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านผู้ชมที่วางแผนการใช้น้ำหรือว่าน้ำเริ่มจะลดนะครับในสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าเตรียมรับฝนชุดใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับฝนจะกลับมานะครับ จะเห็นว่าฝนเริ่มที่จะ มีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาและในขณะเดียวกันมวลอากาศเย็นหรือว่าหย่อมความกดอากาศสูงก็เลื่อนตัวถอยร่นขึ้นไปนะครับ ส่งผลทำให้ มีฝนตกมากขึ้นวันที่ 18 มีหย่อมตัว L นะครับปกคลุมประเทศไทยนะครับครอบคลุมหมดภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง ตะวันออกรวมทั้งในส่วนของภาคใต้ก็มีฝนปกคลุมนะครับ ฝนครอบคลุมหมดในช่วงวันที่ 18 ตุลา 19 ก็เช่นกันนะครับ 18 19 นี่ เตรียมรับฝนชุดใหญ่เลยนะครับ เตรียมรับฝนชุดใหญ่แล้วก็หย่อมตัว L ก็เลื่อนมาด้านนี้ด้านตะวันตกมีฝนหนัก อีสานตอนบนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้มีฝนหมดนะครับวันที่ 19 ตุลาคมนะครับก็ยังคงต้อง เตรียมรับ สถานการณ์น้ำ ต่อไปนะครับในโซนที่น้ำท่วมในรอบนี้หลายพื้นที่น้ำเริ่มที่จะลดลงแต่ พื้นที่บางพื้นที่ไม่รู้น้ำมาจากไหนนะครับเกิดจากการที่น้ำไหลสะสมเข้าเขื่อน แล้วก็เขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ก็ปล่อยน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับ นี่คือในช่วงวันที่ 19 ตุลานะครับพอวันที่ 20 ฝนชุดใหญ่ยังคงอยู่นะครับ 17 18 19 20 นี่ฝนจะเริ่มกลับมานะครับ ท่านผู้ชมก็เตรียมรับในส่วนของปริมาณฝนที่อาจจะเข้ามาเติมทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานนะครับตอนนี้เหนือตอนบนอีสานตอนบนครอบคลุมหมดนะครับในช่วงวันที่ 17 18 19 20นะครับนี่วันที่ 20 นี่ก็ยังครอบคลุมในส่วนของหลายๆพื้นที่ โดยเฉพาะทางด้านตอนบนของภาคที่ประสบปัญหาในเรื่องของ น้ำท่วมนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ดูจากโมเดลแล้วไม่น่าจะ เอนิโยไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรต่อประเทศไทยในปีนี้นะครับไม่ได้เป็นเกิดสถานการณ์ภัยแล้ง มากตามที่คาดการไว้นะครับในขณะเดียวกันฝนก็ไปตกเหนือเขื่อนมากขึ้นพอวันที่ 21 ฝนก็ยังเยอะนะครับท่านผู้ชมเนี่ยวันที่ 21 ฝนมากขึ้นจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนกระจายตัวโดยเฉพาะโซนทางด้านตอนบนของประเทศ มีฝนตกมากขึ้นนะครับ ฝนยังไม่ได้ลดนะครับนี่คือโมเดลตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 21 นะครับ ภาพรวมก็คือตั้งแต่วันที่ 18 นะครับประมาณ 17 นะครับวันที่ 17 เป็นต้นไปเนี่ย ฝนจะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของ ปริมาณฝน อากาศเย็นก็จะเริ่มลดลงไปนะครับแต่ว่าในช่วงระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 16 เนี่ย ฝนล่นลงไปยังด้านล่างมากขึ้นตอนบนของประเทศฝนลดลงแต่พอ 17 เห็นภาพชัดเจนวันที่ 18 นะครับ 18 เป็นต้นไปเนี่ยฝนน่าจะกลับมาเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เป็นข้อมูลจะได้เตรียมวางแผนได้ในส่วนของท่านผู้ชมที่ เตรียมรับสถานการณ์ของน้ำท่วมนะครับอาจจะต้องเตรียมเก็บของได้อีกในช่วงวันที่ 18 เป็นต้นไปนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่อาจจะตั้งคำถามว่าฝนหมดหรือยังนะครับจะมีฝนเข้ามาเติมอีกไหมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แจ้งข่าวในเรื่องของสภาพอากาศมานะครับ แล้วก็สุดท้ายขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ